สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักบอนสีทุกคนนะครับผมผมก็ห่างหายไปนานเลยนะครับไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยช่วงนี้พอดีก็เข้าสวนดาวเรืองด้วยแล้วก็คุณแม่ก็ป่วยด้วยนะครับผมก็วันนี้ผมจะมา แนะนำวิธีเผื่อเพื่อนๆพบเจอนะครับผมอ่าพอดีเมื่อกี้ผมไปถอดเสื้อเปลี่ยนกลับด้านนะครับผมตอนเปิดคลิปใส่เสื้อกลับด้านนะครับผมก็ขอขออภัยด้วยนะครับผม คลิปนี้อาจจะละเอียดนิดนึงนะครับผมถ้าไงก็กราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ก็มีบางคอมเมนต์บอกว่าสาธยายซะนานผมก็ต้องขอโทษจริงๆเนาะบางทีก็อยากจะพูดให้มันละเอียดเนาะจะได้ ทำได้อย่างถูกวิธีและบอนสีจะได้สวยงามจริงๆได้ผลจริงๆอะไรแบบนี้เนาะ ก็เลยจะค่อนข้างยาวนิดนึง ยาตัวแรกที่ผมใช้เนาะก็ ผมจะใช้บ่อยมากเลยเนาะในคลิปอะแต่ บางเพื่อนๆบางคนไม่ได้กดย้อนไปดูคลิปแนะนำยาตอนนี้ผมก็จะเปลี่ยนใหม่ในการรักษาบอนสีแต่ละครั้งเนี่ยผมก็จะบอกชื่อยาแล้วก็อัตราส่วนในการใส่ด้วยเนาะจะได้ ชัดเจน นะครับ ยาที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นรักษาเกี่ยวกับ โรคขอบใบไหม้ตลอดเวลาเปิดใบใหม่มาสักพักนึง ก็จะเป็นขอบใบไหม้ไปอีกแล้วนะครับผมก็คือใบไม่สวยใบบอนสีไม่ยอมเปิดสักทีนะครับผมไม่ยอมเปิดใบใหม่มาก็คือจะจะนิ่งๆอยู่อย่างนั้นเลยครับผมถึงแม้จะอยู่ในตู้เขาก็จะไม่ยอมเปิดใบใหม่มาคือเขามีความผิดปกติ แล้วนะครับผมแบบนั้นก็คือจะออกมาช้ามากอาจจะเดือนนึงใบนึงหรือว่าอาจจะ เดือน เอ่อเดือนละสองใบอะไรประมาณนั้นถ้าอยู่ในตู้เนี่ยเดือนละสองใบนี่ผมว่าผิดปกตินะยกเว้นทศกัณฐ์นะครับผมทศกัณฐ์จะเป็นบอนสีที่ออกใบช้าอยู่แล้ว อันนี้ก็จะเป็นตัวแรกที่แนะนำก็จะเป็น สตาร์เตอร์ บี วัน นะครับผมอัตราส่วนในการใช้ก็ ยี่สิบ ซีซี ถึง สามสิบ ซีซี ผสมน้ำ ยี่สิบ ลิตรแต่กระถางที่ผมใช้นี้จะเป็น สอง ลิตรเนาะผมตวงมาแล้ว ว่าใช้น้ำสองลิตรผมก็จะใส่แค่สอง ซีซี นะครับ น้ำยาเร่งรากตัวนี้ แต่น้ำยาเร่งราก บี วัน ก็ใช้ได้นะครับผมแต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยได้ใช้นะ เพราะว่าผมใช้ตัวนี้แล้วผมรู้สึกว่ามันเห็นผลที่ชัดเจนมากกว่านั่นเองผมก็จะแนะนำเพื่อนๆนะฮะ ว่าอันไหนที่ ใช้แล้วดีจริงๆก็จะจะบอกนะครับผมก็จะบอกต่อเพื่อนๆเนาะแต่ในคลิปก่อนๆที่ไม่ได้บอกว่าอันนี้มันไม่ค่อยเห็นผลก็ เกรงใจที่เขาขายยาเนาะเอาเป็นว่าผมชอบตัวนี้แล้วกัน ผมชอบตัวนี้ผมก็จะใส่ไปเลย สอง ซีซี นะฮะ ใช้สลิงดูดสอง ซีซี แล้วก็อีกหนึ่งตัวก็จะเป็น เมทาเล็กซินนะครับผมเป็นยากำจัดเชื้อราอันนี้อัตราการใช้จะอยู่ที่สี่สิบกรัมผสมน้ำยี่สิบลิตรนะครับผมแต่กระถางผมสองลิตรผมก็จะใส่แค่ห้ากรัม เป็นช้อนตวงกรัมห้ากรัมผมจะใส่เกินกำหนดไปนิดนึงนะครับผม เพราะว่าต้นบอนสีที่ผมรักษาต้นนี้คือป่วยมากอันนี้ผมผสมให้เพื่อนๆดูเนาะ แต่ผมก็จะเปิดกล่องเนี่ยเปิดกล่องให้เพื่อนๆดูด้วยว่าหลังจากรักษาไปหนึ่งเดือนว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างผมจะขึ้นภาพเก่าให้ดูเนาะแล้วก็เดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดตอนเปิดกล่องอีกทีนึงว่าทำแบบไหนบ้างนะ โอเค แล้วก็ อีกหนึ่งอันที่ผมใช้ก็คือ จะเป็นตัวนี้ครับผม ตัวนี้ก็จะมีในคลิปที่แล้วเนาะอะโทนิก อะโทนิกก็ ใส่แค่ซีซีเดียวสำหรับน้ำสองลิตรนะครับ ถ้าน้ำยี่สิบลิตรก็ใส่ สิบซีซีนะครับผม เนี่ยฮะซีซีเดียว แค่นี้เอง แต่ขั้นตอนในการแช่รากเพื่อนๆยังไม่ต้องใส่อะโทนิกนะครับ อันนี้ผมจะผสมรส ไหนๆผมก็เปิดแล้วไงผมก็จะผสมรสโคนนะครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆตอนแช่รากอ่ะใช้แค่น้ำยาเร่งรากกับน้ำยาเชื้อราพอนะครับ ไม่ต้องใส่อะโทนิกอันนี้ผมจะเปิดแล้วผสมรสโคนเพื่อให้เขาโตไวยิ่งขึ้นนะครับผม อีกตัวหนึ่งที่ผมใช้ก็จะเป็น แคลเซียมโบรอนสปีดโฟนนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมอธิบายก่อนว่าเซตเนี้ยที่ผมผสมก็คือผมจะลดโคนไหนๆผมก็เปิดแล้วเนาะแต่ตอนที่รักษาเบื้องต้นยังไม่ต้องใส่อะโทนิกกับ กับสปีดโฟนนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดตอนเปิดกล่องนะว่าใส่ตอนไหน ค่อนข้างสำคัญนะครับผมเพราะว่าบอนสีต้นที่ผมไม่ได้รักษาแบบเนี้ย มีอยู่ต้นหนึ่งก็ ไม่ยอมไปไหนเลยครับ แต่ผมก็จะออกมาทำอยู่เพราะว่าเขาป่วยมาตั้งแต่ที่อันนี้ก็สองกรัมเนาะ อัตราส่วนสองกรัมเพราะว่าเขาให้ใส่ สิบถึงยี่สิบกรัมผสมน้ำยี่สิบลิตรผมก็จะใส่ไปสองกรัม น้ำสองลิตรนะ บอนสีที่ผมรับมาจากบางสวนก็คือเขาป่วยมาอยู่แล้วเนาะ ก็เลยต้องรักษาไม่ไม่ได้มาป่วยที่ผมนะ ผมชอบผมชอบคือเอามารักษาแล้วมันเกิดความภูมิใจครับผมพอเขาหายปุ๊บ พอเขาหายป่วยกลับมาสวยงามเราก็ภูมิใจเนาะเดี๋ยวผมใส่น้ำก่อน อ่ะเดี๋ยวผมลืมลืมอีกตัวหนึ่งสำคัญมากด้วย อีกอันนึงจะเป็นเออร์โกสติมนะครับผม ตอนที่เรารักษา ตอนที่น้องยังป่วยเนี่ยเออร์โกสติมจำเป็นนะครับผมอันนี้ผมก็จะใส่ไปที่ หนึ่งซีซีผสมน้ำสองลิตรนะครับ เดี๋ยวผมบอกเซตที่รักษาก่อนละกันก่อนจะเปิดเปิดกล่อง เซตเซตที่รักษานะครับจะมีนี่ สตาร์เตอร์ บี วัน ยาเชื้อราที่ผมชอบใช้บ่อยๆเลยชื่อนี้เลยนะครับอัตราส่วนตามที่ผมบอกเลย แล้วก็ เออร์โกสติมนะครับผมแต่ตอนแช่รากยังไม่ต้องใส่เออร์โกนะครับตอนแช่รากยังไม่ต้องใส่เออร์โกใส่แค่สองตัวนี้แช่เขาไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมง แล้วก็ตอนที่จะเอาเขาเข้ากล่องอบหรือว่าตู้อบแยก เราก็ผสม ลงไปในถังที่เราเอาแช่แช่แช่รากแหละครับใช้ได้แล้วก็ ใส่ผสมลงไปแล้วก็คนคนคนให้เข้ากันแล้วก็ลดก่อนเข้าตู้อบนะครับผม อ่ะทีนี้เราก็จะมาเปิดดูผลการทดลอง ผลการรักษานะครับผม ว่าเป็นยังไงเนาะ ผลการรักษา โรคใบไหม้ ไม่ยอมเปิดใบนะครับผม ใบใหม่ไม่ยอมเปิดสักทีพอเปิดมานะ นานมากกว่าจะเปิดมาแต่ละใบพอเปิดมาปุ๊บก็ มีอาการขอบใบไหม้นะครับผมต้นนี้ผมได้ reset ไปแล้วนะก่อนหน้านั้น reset ก็ไม่หายนะครับผม reset ก็ไม่หาย เดี๋ยวเรามาพูดถึงสาเหตุหลักๆของเขากันนะครับ แต่ก็น้อยนะครับที่จะเจอแต่บอนสีบ้านบ้านนี้ที่ผมไปรับมาของของพี่เขาเนี่ย เป็นแทบทุกต้น <laughs> แต่ก็หายป่วยกันหมดแล้วแหละครับ อ่ะต้นบอนสีต้นนี้ผมไม่รู้ชื่อนะถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้ชื่อฝากฝากบอกนิดนึงเนาะ นี่นะฮะ ก็จะเป็นสีแดงแบบนี้เลย แดงสวยไหม แดงแป๊ดไหม นี่นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพเก่าให้เพื่อนๆดูเนาะ ว่า ก่อนหน้านั้นเขาเป็นแบบไหนจริงๆอะหัวเขาใหญ่แล้วนะแต่ว่าเขาป่วย อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงอาการกันก่อนอาการตอนนั้นเขาจะมีอาการขอบใบเนี่ยไหม้เปิดหลอดใหม่มาได้สักพักพอกลางสุดก็ไหม้อีก ผมก็เลย reset ไปก่อน reset ตอนนั้นผมยังไม่เห็นแผลที่หัวเขาคือหัวเขาแตก แล้วก็มีเอ่อน่าจะหัวเน่าแล้วก็น่าจะเป็นเชื้อราเข้าไปในหัวด้วย เชื้อราเข้าไปในหัวด้วยนะครับ พอรอบหลังผมก็เลย รื้อมาอีกนะครับผมรื้อมาอีกแล้วก็เลาะรากเน่า เหมือนตอน reset เลยครับเลาะรากเน่าออกให้หมดเลยแล้วก็ปาดหัวออกเยอะมากเพราะว่าหัวเขาแตกแล้วก็ หัวแตกแบบว่า แตกลงไปลึกอะครับ แตกทางด้านข้างผมก็จะ ปาดออกเยอะมากๆเลยแทบจะเป็นไม้จอมเลยทีเดียว แต่ก็ไม่ถึงขนาดนั้นฮะ พอปาดออกปุ๊บ ผมก็จะแช่ในน้ำยา น้ำยาจะเป็นสามตัวเนาะเอ้สองตัวเนาะที่ผมบอกไปน้ำยาเร่งรากกับน้ำยาเชื้อราแช่ไว้ แช่ไว้สักครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงพอเสร็จปุ๊บก่อนเราจะนำเข้าตู้ ให้เราใส่เออร์โกสติมลงไปในกระถางที่เราแช่น้ำยาแล้วก็คนคนคนให้เข้ากันนะครับแล้วก็ลด เออร์โกสติมเนี่ยก็ จะเป็นอะมิโนรวมนะครับผมเพื่อช่วยให้เขาเนี่ย ยังไงสะสมอาหารนะครับผมสะสมอาหารสำหรับคนที่ซีเรียสเรื่องเคมีชีวภาพตัวนี้ใช้ได้นะครับผมไม่ถือไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์และคนนะฮะไม่ใช่เคมีโดยตรงนะครับผมเช่นเดียวกับน้ำยาเร่งรากเนี่ยส่วนประกอบขอแวะนิดนึงเนาะอย่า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 ว่ากันเลย <laughs> ต้องขออภัยจริงขอแวะนิดนึงอะส่วนประกอบของน้ำยาเร่งรากเนี่ยก็จะเป็น อะมิโนเหล็กคีเลตนะครับผม ซิลิคอนที่มีประโยชน์นะฮะวิตามิน บี หนึ่ง นะครับผมแล้วก็โปรตีน ครับผมซึ่งมันใช้ได้นะถ้าเกิดบางคนเพื่อนๆบางคนจะซีเรียสเรื่องชีวภาพมากๆก็ใช้ได้ใช้เป็นตัวนี้ บวกกับ ไตรโคเดอร์มาเชื้อสดนะครับผมก็ใช้ได้นะครับผมใช้ได้น้ำยาเร่งรากไม่ถือว่าไม่ไม่จัดว่าเป็นเคมีจ๋าๆนะครับผมไม่ได้เป็นอันตรายต่อ พืชและก็สัตว์นะครับผมใช้ได้นะครับผมเพราะส่วนประกอบเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปเนาะ ใช้ได้ใช้ได้เพราะมันจำเป็นนะน้ำยาเร่งรากสำหรับผมผมคิดว่าจำเป็นมากๆเลยในการเลี้ยงบอนสี เมื่อกี้เราพูดถึงไหนแล้วนะอ่ะพอหลังจากผม นำเข้าตู้อบปุ๊บ นำเข้าตู้อบปุ๊บผมก็ผมจะเหลือใบเขาไว้ใบหนึ่งนะผมตัดออกหมดเลยเขามีอยู่สองใบนั่นแหละ <laughs> ผมตัดออกไปเหลือใบหนึ่ง มีสองหรือสามใบผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูเนาะภาพเก่าผมก็จะตัดออกเหลือใบหนึ่ง แล้วผมก็จะคอยสังเกตอาทิตย์ละครั้ง สังเกตในกล่องเนี่ยว่าเขาเริ่มมีหลอดใหม่มาหรือยังผมก็จะเอาไฟแฟลชส่องดูเพราะกล่องค่อนข้างขุ่น ส่องดูแล้วก็ถ้าเกิดมีหลอดใหม่ออกมาแบบเนี้ย มีหลอดใหม่ออกมาแบบนี้นะ ผมจะรีบตัดใบที่มีอาการขอบใบไหม้ทิ้งเลย คือใบที่ผมเหลือไว้ก็ไม่ใช่ใบสมบูรณ์นะเป็นเป็นขอบใบไหม้แต่เหลือไว้เพื่อให้เขาช่วยสังเคราะห์แสงผมจะไม่ได้รักษาแบบว่า โกนใบนะหมายถึงว่าโกนใบให้เหลือแต่หัวเพราะว่าหัวน้องแตกอย่างที่บอกไปตอนแรกเนาะหัวน้องอะแตก ก็เลยไม่ไม่ได้โกนใบกลัวว่าโกนไปแล้วหัวไม่สมบูรณ์จะ ยุบไปนะครับผมผมก็จะเหลือใบให้เขาสังเคราะห์แสงเพื่อให้รากเดินก่อนพอหลอดใหม่เริ่มมาแสดงว่ารากเริ่มเดินละ ผมก็จะรีบตัดตัดเสร็จปุ๊บ ผมไม่ได้รอให้กลางสุดนะเนี่ยเป็นจิ้มๆอย่างเงี้ยออกมาเป็นหลอดเงี้ยผมตัดเลยพอตัดเสร็จปุ๊บผมก็จะมาเสริม ตัวนี้เข้าไป กับสปีดโฟน นี่ฮะ กับสปีดโฟน หรือแคลเซียมโบรอนนั่นแหละครับสปีดโฟนนะฮะก็ใช้ได้เหมือนกันไม่ไม่ไม่ได้เป็นเคมีจ๋าๆนะครับ ไอตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับผมส่วนประกอบก็ ไม่ได้มีอะไรที่อันตรายต่อพืชและก็สัตว์นะครับผมใช้ได้ ผมไม่แน่ใจว่าขั้นตอนวิธีการสกัดเขาเอามาจากไหนเนาะก็น่าจะเอามาจากธรรมชาตินะครับผมอย่างตัวนี้ก็เหมือนกันนะฮะ แต่ตัวนี้ราคาจะค่อนข้างสูงนิดนึงแต่ผมบอกเลยว่าได้ผลอ่าพอพอหลอดใหม่เปิดมาปุ๊บนะครับผมผมก็จะ ใช้สปีดโฟนกับอะโทนิกอะโทนิกเนี่ยแล้วก็เออร์โกสติมตามอัตราส่วนที่ผมบอกเมื่อกี้เลยเนาะ ลดไปที่โคนแล้วก็ปิดอบไว้อีกเหมือนเดิม และอีกหนึ่งอาทิตย์ผมก็จะดูว่าหลอดใหม่มาไหมอีกหนึ่งอาทิตย์ถึงสิบวันพอหลอดใหม่มาปุ๊บ ก็โอเคละตอนนี้ก็ใช้ได้ ถือว่าประสบความสำเร็จนี่ครับก็หลังจากทำการรักษาไปหนึ่งเดือนอันนี้คือ ใบใบใบนี้ก็คือน่าจะเป็น ใบที่ออกหลอดมาตอนนั้นนะฮะพอออกหลอดมาปุ๊บผมก็ตัดใบทิ้งไปเลยก็สรุปว่าเหลือใบนี้เหลือหลอดนี้หลอดเดียวนะเขาก็จะเปิดมาหนึ่งเดือนนะครับ หนึ่งเดือนก็ได้สี่ใบหนึ่งเดือนก็กว่า ได้ห้าใบกับหนึ่งหลอดนะครับผมหนึ่งเดือนก็กว่า ก็ประสบความสำเร็จนะครับผมจริงๆผมทำไปหลายต้นแล้วแหละไม่ถือว่าเป็นการทดลองนะต้นเนี้ยก็เอามาแชร์ให้เพื่อนๆเผื่อใครที่มีปัญหาแบบนี้เนาะ แต่ถ้าบอนสีส่วนใหญ่ถ้ามาอยู่ในสวนเราแล้วอะถ้า เขางามดีเขาปกติดีเขาก็จะไม่ค่อยมีปัญหาแบบนี้นะครับปัญหาแบบนี้ผมจะเจอ เอ่อตอนที่รับบอนสีมาจากที่อื่นมากกว่านะครับผมคือเขาป่วยมาอยู่แล้วแหละ อ่ะนี่สวยมากๆเลยอันนี้ผมไม่มั่นใจว่าใช่อัมพันธ์มาลาหรือเปล่านะถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนรู้ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยได้ไหมครับผมผมอยากรู้มากๆเลย ตอนรับมาเขาบอกผมเป็นอีกชื่อนึงอะแต่มันไม่ใช่นะ เขาบอกผมว่าเป็นเอ่อคุณชายหรือ องค์ชายอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ผมว่าไม่น่าใช่นะเพราะว่าถ้าองค์ชายเขาจะเป็นขอบเขียว ขอบเขียวนะครับผมอ่าเดี๋ยววันนี้ผมก็จะลดนี่นะครับผมชุดนี้ที่ผมผสมไปเมื่อกี้นะ ผมก็จะเปลี่ยนน้ำด้วยนะครับ อ่าผมขออนุญาตคนยาให้เข้ากันนะครับ ผมดูทรงใบเขาแล้วเนี่ยผมว่าคล้ายมากเลย ดูสีแล้วก็ ดูลักษณะใบคล้ายกับอัมพันธ์มาลามากๆเลยนะครับ เป็นบอนเก่า มากๆเลย แต่ผมไม่มั่นใจนะ ไม่มั่นใจตรงสีของก้านเพราะไปเปิดดู ตามในเว็บไซต์ที่เขาเป็นหนังสือเก่าอ่ะผมเห็นก้านใบจะออกแดงๆแต่ไม่มั่นใจว่า พอใบพอใบกลางสุดแล้วเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีดำหรือเปล่าเพราะว่าตอนที่น้องเปิดหลอดใหม่มาก้านใบก็สีแดงนะครับผม ก้านใบก็สีแดง สวยมากๆเลย เงาวิบวับเลยครับผม ยิ่งถ้าโดนแดดนะจะแบบว่าหือเงามากๆอ่าผมขอบอกรายละเอียดอีกเล็กอีกนิดนึง เนี่ยอย่างเราเอาใส่กล่องอบหรือตู้อบนะครับอย่าเอาไว้ในร่มนะครับผมเพื่อนๆหลายๆคนเข้าใจผิดว่า เฮ้ยน้องป่วยอยู่ทำการรักษาอบแล้วก็อบไว้ในร่มมันไม่ไม่ได้นะครับผมอย่างน้อยก็คือต้องให้เขามีได้รับแสงบ้างนะครับผมอยู่ใต้สแลนก็ได้หรือว่าเป็น แดดเช้าก็ได้นะครับผมแดดเช้าช่วงหน้าหนาวเนี่ยก็จะเป็น ไม่เกินสิบโมงเช้านะครับผมถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนก็สามโมงกว่าๆแต่ถ้าอยู่ใต้สแลนจะ control ได้ง่ายกว่านะครับผม อยู่ใต้สแลนดีกว่าครับผมสแลนเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ อ่ะผมก็จะลด ลดยาเข้าไป อันนี้ตอนที่น้องเปิดใบที่ สามมานะฮะ ใบที่สี่เปิดใบที่สี่มาผมก็เติม เติมใบมะขามดินใบมะขามเข้าไปข้างบนนะครับ ก็จะช่วยให้สีสวยมากๆเลยนะครับผมในคลิปต่อไปเดี๋ยวเรามา ทำให้บอนสีของเราสีสวยกันนะครับ ใบจะชนกล่องละแต่ผมก็เอาใส่กล่องเดิมไปก่อนนะครับผม อันนี้เขาเอียงหาแสงนะ เอียงหาแสงไปด้านนึงเพราะว่าสแลนผมไม่ได้ไม่ได้ล้อมรอบด้านนึงล้อมรอบหมดแต่เหลือไว้ด้านนึงเขาก็เลยเอียงออกมาอีกด้านนึงครับ สวยมากๆเลยนะครับ ฝากอีกทีนะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ที่รู้นะครับ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิป อ่ะ ผมก็นำน้องใส่กล่องอบไว้เหมือนเดิมนะครับผมอีกสองอาทิตย์ผมก็ว่าจะเปิดมาเติม มาเติมดินนะครับผมเพราะว่าน่าก็เขาก็น่าจะเปิดมาอีกสองใบนะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมเป็นแนวทางกับเพื่อนๆที่ที่เจอปัญหาบอนสี ไม่ยอมเปิดใบใหม่สักทีมันจะแบ่งออกเป็นสองอย่างนะครับผมก็คือไม่ยอมเปิดใบใหม่แต่ใบยังสวยหมายถึงใบเก่าเขาก็บางต้นอาจจะมีสองใบหรือสามใบแต่ใบไม่ได้มีแผลไม่ได้มีไหม้ไม่ไม่ได้มีรอยไหม้อะไรอันนั้นก็เดี๋ยวเป็นคลิปต่อไปอันนั้นรักษาก็ ก็ยากนิดหนึ่งยากเหมือนกันพอๆกันนี่แหละพอๆกันนี่แหละแต่อันนั้นคือมันจะหาสาเหตุยากนิดหนึ่ง <laughs> จะสองใบเดย์อยู่งั้นนะครับใบก็จะสวยๆ ไม่ได้มีแผลไม่ได้มีโรคนะครับผมแต่ไม่ยอมเปิดหลอดใหม่สักทีแต่คลิปนี้จะเป็น ก็คือเปิดหลอดมาแล้วก็ใบไหม้เปิดหลอดมาก็ขอบใบไหม้ตลอดใบไม่สวยสักทีใบบางมากๆนะครับผม บางจนแบบบางอะครับผมบางผิดปกติบางแล้วก็จะย้วยๆไม่สมบูรณ์นั่นเองนะครับผม ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับผมที่ประสบปัญหาเจอเกี่ยวกับโรคอาการแบบนี้นะฮะ ก็ถ้าเกิดผมพูดเยอะเกินไปยังไงก็กราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับผมก็ ถ้ามันเยอะเกินอยากจะฟังช่วงตอนไหนก็กดกกไปก็ได้นะครับผม ครับก็ขอเพื่อนๆมีความสุขกับการกับการปลูกบอนสีนะครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมครับผม